ผลงานภาพรวมของทั้ง สอง ทีมค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรนะครับ ทางฝั่งของเจ้าถิ่นสโลวาเกียนั้นไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดต่อกันนะครับ โดยที่แบ่งเป็นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมรวดนะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะอุ่นเครื่องพ่ายแพ้ต่ออิสราเอลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะขนนักเตะมาเยอะแยะมากมายก็ตามแต่อย่างเช่นโรเบิร์ตโบเซนิตก็ดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมณขณะนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ เช่นเดียวกับทางฝั่งของเยอรมันนะครับ ห้า เกมหลังสุดทุกรายการ ผลงานนั้นชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมโดยที่ไม่ชนะใครมา สาม เกมติดต่อกันครับ เป็นการแพ้มา สอง เกมรวด เกมนัดล่าสุดลงสนามในศึกเนชั่นลีกนะครับ ก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับ ขนทัพมาจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกัน นิกวอเตอร์มาเน่นะครับ ผมก็เป็นกองหน้าคนใหม่ของนิวคาสเซิลนะครับ รวมไปถึงฟอร์เรนเวียสก็พร้อมที่จะลงสนามเช่นเดียวกันครับ ในแง่ของ head to head คู่นี้นั้นก็เป็นเยอรมันที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ ชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด โดยที่สโลวาเกียนั้นเอาชนะได้ สอง นัดด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะไม่สูสีเท่าไหร่นะครับ เยอรมันภาษีดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ณขณะนี้เยอรมันนะครับเรื่องของสภาพความพร้อมเกมรุกอะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะ เรื่องของกองหน้านะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับทัพอยู่พอสมควรเหมือนกัน ส่วนสโลวาเกียเกมนัดแรกนั้นก็อาจจะอยากไม่อยากยังไม่อยากจะพ่ายแพ้คาบ้านนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันเสมอกันสูงดูแล้วเยอรมันน่าจะมีสะดุดตั้งแต่เกมนัดแรกเชียร์ไปที่สโลวาเกียคิดว่าไม่แพ้คาบ้านครับ